สวัสดีครับผม ที ซี Channel นะครับ
มันเกี่ยวกับ
มุงอะไรกันเอ่ย โอ้โห ท่านสจมา อดีตนักการเมืองนะครับผม
เนาะ
มาเยี่ยมชมบ้านลุงพลอีกรอบเสียง
ก็เลย ก็เลยได้เสพภาพไป <laughs> เนาะ
เป็นบรรยากาศ
ก็ถือว่าว่าว่าสิมาเยี่ยมเพิ่นอีกเป็นนั่นได้สะดวก
ครับ
ค่ะ
เป็น
มาเยี่ยมมายาม
นั่นเนาะเป็นคนบ้านเดียวกันเนาะ
ค่ะ
บางบางคนก็อาจสิแอนตี้ บางแต่ส่วนมากเขา เขาก็คือสิบ่อันนั่นปานใดดอกพอพอตามเบิ่งผมเบิ่งนะ นะ ถ้ามันเกิดขึ้นได้นะการท่องเที่ยวก็สิดีขึ้นเพราะว่าพญาวานอน แล้วก็มานี่ไป อีลีน่าของก้องห้วยไร่มันอยู่ใกล้ๆกันในวนกันอยู่นี่
อืม อีลีน่า
มันก็ที่นั่นที่เป็นผลดีเนาะท่านเนาะ
ครับผมเป็นผลดีครับ
<laughs> อันนี้คือ นั่น เสียดายบ่พอแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
เพิ่นไปเซาแบบครับเซาแบบมา
ค่ะ
อ่า ครับ
น่าจะบ่าย
ก็เลย
อันนี้ก็เป็นกำลังใจนะคะเอฟ
ออกไปหันแล้ว
ซี ทุกท่านนะคะ
นะครับ จริงๆแล้วก็ เดี๋ยวจังสิขอเบอร์โทรเพิ่นแล้วก็สิ
นะคะ
สิโทรหาเพิ่นคันเพิ่นอยู่จังสิเข้ามาหาเพิ่นใหม่
ครับผม
เนาะ
ๆครับผม
ครับมีหยังสิถาม
สสมัยหน้าลงอีกบ่ครับ
อ่าเดี๋ยวนี้นะครับกำลัง กำลังฟอร์มว่าสิลงสส
อ๋อ
ในอีกเจ็ดเดือนข้างหน้านี้นะครับเพราะว่า พรรค สร้างอนาคตไทยนะครับของท่านหัวหน้าอุตมะ กับท่านเลขาสนธิรัตน์
ครับผม
ก็ได้ไปสมัครแล้ว ยังแต่เพิ่นที่ห้องไปสอบไป present ว่าที่สมควรที่ได้ลงบ่ คันบ่ได้ลงก็บ่เป็นหยัง
อืม
<laughs> นะครับแต่ว่า ความทะเยอทะยานเนาะเฮาก็บ่อยากหยุดอยู่กับที่ปานใด นะครับ เพื่อที่มาพัฒนาบ้านเฮา นะครับ
อืม
ก็เห็นหลายแล้วล่ะสสก็ได้บ่เห็นเขาเจ้ามันเฮ็ดนำแน่
ครับ
อย่าลืมว่าตอนผมเป็นสจนี่ผมนำงบประมาณเกือบร้อยล้านผมได้ลงมา ในเขตโลนั่นมื้อนี้
โอ
โดยเฉพาะตำบลที่ได้อานิสงส์นี่ตำบลคูสะคาม
้
ติดกันนะ
ครับผม
เอางบประมาณลงมาห้าล้านกว่า มาเฮ็ดถนนคอนกรีตออกไปตำบลอินแปง
อืม
นะครับ
ครับ
ฉะนั้น ถ้ามันมีจังหวะและโอกาสก็คิดว่าสิ ไปเฮ็ดนำตัวนี้ล่ะ
ครับผม
และอีกอย่างหนึ่งอย่างนี้ก็
ค่ะมันได้เลย
ว่างงาน ว่างงานก็เลย มาเฮ็ดกับไทยประกัน นะครับของบริษัทไทยประกันทุกเจ้าอยากเป็นตัวแทนไทยประกันก็บอกมานะครับเพื่อหยังเพื่อว่า หลังจากที่มีลูกค้าหลายๆก็มาคุยกัน นะครับของไทยประกันชีวิตสาขาสว่างแดนดินนะครับก็เลยเฮ็ดตัวนี้มาได้หลายปีแล้วล่ะ
ครับผม
กลับกลับมาเฮ็ดอีกนะครับ ก็ฝากไว้กับ นี่แหละน้องๆนี่แหละ
ครับผม
ค่ะ
<laughs> เนาะ ครับนี่อย่างที่ถามอีกครับ
ค่ะ สิ่งที่พ่อ คิดไว้เนาะว่าจะไปสมัครสสก็ขอให้พ่อสมมุ่งมา่ปรารถนาเนาะพ่อเนาะขอให้พ่อได้เป็นเนาะค่ะเนาะจะได้มาพัฒนาบ้านเฮา
ครับ ครับ ครับ
ให้มันเจริญรุ่งเรืองเนาะค่ะ
อืม
เป็นกำลังใจให้ค่ะพ่อสู้ๆ
นะครับ ครับเอาครับครับครับขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับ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 
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
พออีกคำถามหนึ่ง ไอ้มองมองกล้องห้วยไร่เนี่ยอยู่ห่างจากนี่ไกลปานไหน
ไปก็
อีลีน่าอีลีน่า
มองกล้องห้วยไร่อะ อยู่ไกลปะ
มกองห้วยไร่
เออกล้อง
บ้านบอก
แมนห่างจากนี่ไกลปานไหนกล้องห้วยไร่น่ะ
ห้วยไร่
กล้องห้วยไร่จากนี่ไปนี่ประมาณ เอ่อยี่สิบยี่สิบลักกิโลนี่แหละไหม
โอ้บ่ไกลปานใดเนาะค่ะเนาะ
มันลัดออกไปนี่นะบ้านโคกกลางลัดออกไปแล้วก็ไป ประมาณประมาณยี่สิบลักกิโล นะครับอารีนาของกล้องห้วยไร่นี่นะ
ครับ
ใหญ่บ่พ่อ
อ่า
กว้างขนาดบ่
เขาเจ้า หมายความว่า มันติดแหละเนาะอันนั้นก็ได้ติดจังไดดีพี่น้องอ่ามันติดทางถนนเส้นใหญ่นั่น
อืม
นะครับถนนจาก หนองแวงเจริญศิลป์นะนะ
ค่ะ
วันนี้ ทุกทุกเดือนเขาสิมาเฮ็ดบุญทุกเดือนอยู่ครับ มนต์พระเก้าลูก สันจังหันเพนทุกเดือนเดือนเมื่อกี้นี่เขาก็เฮ็ดแล้ว
ค่ะ
เดือนก่อนเนี่ยเฮ็ด พากันถือเลขเบิ่งบ่เป็นเอารถน่ะก็ได้
คำชะโนดเดี๋ยวพ่อไกลบ่
เนาะ ของเขาคือกันแล้วนี่
คำชะโนดห่างบ่คำชะโนด คำชะโนดห่างจากนี่ไกลปานใดจักโลประมาณจักโลคำชะโนด
เนาะ จากนี่บ่
คำชะโนดไกลบ่คำชะโนด
ไปใส่
คำชะโนด
จากนี่ไปคำชะโนดค่ะ
คำชะโนด คำชะโนดออกจากนี่ไปเนาะไปทางแยกกุลคำนี่นะ กะกะ ห่วย ประมาณ ประมาณสามสิบลักโลด้วย
ยังบ่ไกลปานใดแล้วเนาะ
ก็ไม่ไกล
สามสิบลักกิโลมันก็ติดติดติดข้างมันอยู่ข้างขวานี่นะคำชะโนดนะนะ
แสดงว่าแถวนี้จะกลายเป็น
มัน ถนนนั่นกุลคำนะ
แต่ที่
ค่ะ
ทางแยกนะ
ค่ะ
ตรงไปเลย นะครับมันก็บอกไกลไปได้หรอก
เราก็น่าไปอยู่เลยเนาะวันพระเนาะพี่จิมเนาะ
เพราะว่า มันมันตีพ่วงกัน
เอาแล้วเริ่มวางแผนวันพระแล้ว
อ่าถ้าถ้าของเราติดตลาด เอาพญาวานอน นะครับที่ที่ไป
ค่ะ
เข้ามาอีก อารีนาเอานี่เข้ามาแหละมันกะทิพวกกับคำชะโนดกันมา มันใกล้ๆกันวนกันนี่เนาะ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับพ่อครับ
เนาะ ครับครับ
ครับ
ใกล้ๆครับ
พี่เฟื่อง
ครับครับ
พี่เฟื่องรบกวนเอาน้ำมาให้พ่อหน่อยพี่เฟื่อง
โอเคนะครับ
ครับครับไม่เป็นไรครับ
น้ำ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นร้านกาแฟนะครับ ร้านกาแฟมา
โอ้ย อยากอันนี้แหละหน่วยใหญ่ๆนี่
จ้ะ
โอ้ยหน่วยใหญ่นี่ ก็เป็นนะครับ
จ้ะ
นิมิตหมายอันดีในวันนี้นะครับซึ่งทาง
กี่แก้วแล้วน้องเฟิร์น
แต่น้องเป็นคนนั่นเองดูเอง
น้ำแดงโซดา
เอาเอาเพิ่มนะคะแดงโซดา
ค่ะ
อืม
อีกแก้วหนึ่งลงเพิ่ม
ค่ะ
อ้าว เอฟ ซี
อันนั้นชานมใช่ไหม
เหมานะครับ
นม
อันนี้เป็นนม
วันนี้
เย็น
เย็น
เหมาน้ำให้กับยู
เอ๊ะเรากินนมเย็นดีไหมเนา
เอาก็ไ
ทูบเบอร์ได้
ะ
ด้
ทานกันนะ
เอานมเย็นก็ได้
โอ
ครับวันนี้
ค่ะ
เคนะถ้างั้นเปลี่ยนเป็นนมเย็นลูก ลงนมเย็น
อันนี้ของใครคะ
ของคุณยายหันหลัง
นี่กำลังกินข้าวกันอยู่ นี่ก็กินข้าวกันอยู่นะครับผม บรรยากาศรอบๆวันนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตนะครับ อัปเดตองค์ปู่หน่อยนะครับผม อาจจะช้าหน่อยเนาะไม่เป็นไรนะครับผม เอฟ ซี มาจากข้างในเนาะ เดี๋ยวไปดูองค์ปู่ก่อนนะครับผม ปู่จำลองเป็นไงบ้าง โอ้สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ โอ้ลูกแก้วนะครับ ลูกแก้วออกสีชมพูนะครับผม ลูกแก้วตรงส่วนดวงดวงเนตรนะครับดวงตานะครับ ส่วนหัวใจก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับผม น่าจะเสร็จตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะครับผม อันนี้มาอัปเดตให้ดูนะครับผม อัปเดตให้ทุกท่านได้ดู สวยงามมากเลย โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับ ที ซี Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ